สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลและในที่ส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาภาลีรอบปฐมทัศน์ วันนี้เวลา19นาฬิกา33นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนชนนีพันปีหลวงเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีรอบปฐมมทัศน์ โอกาสนี้พระราชาพระบรมราชวโรกาศให้นายธนวพัฒน์โตกระโทกผู้แสดงเป็นองค์คตและเด็กชายระพีสิทธิชัยผู้แสดงเป็นองคคตกุมารเฝ้าทูลอองทุลีพระบาททูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายสูจิบัติพลอากาศเอกสถิตพงสุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประธานอำนวยการขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปะชีพ กราบบังคมทูลรายงานการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมไทยและนาตศสินอันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไปจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงบร,รมนาภภาพของคณะคร,รูอาวุโส การแสดงปร,รมอาศิราวาสด,ดำรึกพระมหากรุณาธิคุณวีดีทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขนและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเรื่องราวของพญาพาลีวานนกรกษัตริย์แห่งเมืองขีดขินซึ่งเสียคำสัตว์เพราะความหลงผิดแต่ภายหลังระลึกได้จึงสำนึกและยอมรับโทษชี้ให้เห็นคุณของความกตันยูและโทษของความไม่รักษาสัตว์ กล่าวถึงหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่ต้องตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณเปรียบดังผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติงานให้บ้านเมืองต้องมีความตั้งใจซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในความถูกต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและเป็นแบบอย่างที่ดีให้ชนรุ่นหลังจับเรื่องตั้งแต่ทศกัณฐ์แปลงกายเป็นปูยักษ์หมายทำลายพิธีโศกันองคตกุมารแต่พาลีผู้ได้พรจากพระอิศวรปราบได้ ต่อมาทรพีบุตรทรพาโอหังไม่กระตันอยู่จนถูกพาลีฆ่าตายในถ้ำทําให้พาลีกับสุพรีบน้องชายผิดใจกันสุพรีจึงได้พึ่งพระรามและร่วมกันต่อสู้จนพาลีพ่ายและฝากฝังบ้านเมืองไว้กับพระรามต่อมาทศกัณฐ์ให้นางบนโทผงน้ําทิพย์ชุบชีวิตพลยักษ์แต่พระรามส่งหนุมานและลาววานนไปทําลายพิธีได้สําเร็จก่อนที่กองทัพอธรรมจะพ่ายแพ้และทศกัณฐ์ต้องถอยทัพ ย้ำให้มั่นใจว่าผู้มีจิตใจชั่วร้ายแม้จะมีอิทธิริษปานใดก็ไม่สามารถดำรงตนไปได้นานฝ่ายผู้ยึดมั่นในธรรมะแม้จะเผชิญอุปสรรคใดๆก็จะชนะฝ่ายอธรรมเสมอซึ่งสร้างความประทับใจความสนุกสนานเพลิดเพลินและความบันเทิงให้กับผู้ชมครบทุกอัธรสจากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่าไม่มีใครดูแม่จะดูเอง นำไปสู่การจัดแสดงโขนหน้าพระที่นั่งตามภูมิภาคต่างๆทั้งยังพระราชทานพระราชทรัพย์สน,สนับสนุนการศึกษาพัฒนาเครื่องแต่งกายและการแต่งหน้าโขนให้เหมาะสมกับแบบแผนโบราณทรงสนับสนุนการแสดงโขนในทุกมิติมีพระราชสวสนีให้รวบรวมครูผู้เชี่ยวชาญและศิลปินศึกษาค้นคว้าศาสตร์และศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาของการ,สรแสดงโขนและให้มูล,ลนิธิฟื้นฟูจัดสร้างเครื่องแต่งกายสิราพ์หัวโขนและเครื่องประดับขึ้นมาใหม่ ปรับปรุงวิธีการแต่งหน้าโขนให้สวยงามเหมาะสมกับการแสดงบนเวทีสมัยใหม่ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาผู้ใฝ่ใจในการแสดงโขนให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้นก่อให้เกิดช่างฝีมือรุ่นใหม่จำนวนมากทั้งช่างทำหัวโขนช่างทอผ้าช่างปักสะดึงกรึงหมช่างเงินช่างทองช่างแกะสลักช่างเขียนและช่างแต่งหน้าขนโดยเน้นศิลปะและจารีดนิยมของโขนอย่างท้องแท้ส่งเสริมให้ครูผู้เชี่ยวชาญฝึกฝนเยาวชนรุ่นใหม่ เพื่อสืบทอดการแสดงขนต่อไปนับเป็นพระมหากรุณาที่คุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงขนในทุกมิติเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ จนองคการยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนการแสดงขนของประเทศไทยเป็นรายการตัวแทนบรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ประเภทรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติเมื่อวันที่29พฤศจิกายน2561 ภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราช,ชวโรกาสให้ผู้กำกับการแสดงผู้กำกับสินฉากและอุปกรณ์การแสดงผู้แทนผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกซ้อมการแสดงขนพระผู้แทนผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกซ้อมการแสดงละครนางและผู้แทนนักแสดงเฝ้าทูลองทุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ การแสดงโขนมูลและในที่ส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลีจะแสดงระหว่างวังวนที่6พฤศจิกายนถึง8ธันวาคม2568ณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจำหน่ายบัตรที่ไทยทิ k เมเจอร์สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์02-262-3456หรือ w w w t h a i t i c k e t m a j o r com สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้เวลา7จ็นาฬิกายีสนาทีสมเด็จพระนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยท่านผู้หญิงเิริกิติยาเจนเส้นไปในการพระราชทานฉันเช้า แด่พระพิธีธรรมสวดพระพิธธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณับพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังมีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเฝ้าทุลอ,องพระบาทพระพิธีธรรมจากวัดอนงคาร,รามวรวิหารและวัดประคังโคสิตารามวรมหาวิหารรวม8รูป ท้งนี้ทํานองการสวดพระอภิธรรมมีทํานองเฉพาะเรียกว่าทํานองหลวงซึ่งมีสี่ทนองได้แก่ทํานองกะแบ่งเป็นกะเปิดเน้นการออกเสียงคําสวดอย่างชัดเจนกะปิดเน้นการสวดเอื้อนเสียงยาวส่วนทํานองเลื่อนสวดเอื้อนเสียงทํานองติดต่อกันไม่ให้ขาดตอนทำนองลากสุงสวดออกเสียงหนักทุกตัวอักษรโดยเอื้อนเสียงจากหนักแล้วแผ่วลงไปหาเบาและทำนองสรพันยะเน้นคำสวดที่ชัดเจนและเอื้อนทำนองเสียงสูงต่ำ สมเด็จพระนิษฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา